แล้วสวัสดีท่านผู้ชมตัวน,นี้ฮอกโกกำลังจะมุ่งหนา้าไปทางเคว้งเซียงควงเนะสร็จ่าเขาจะผ่านเมืองคูคุนแล้วก็ผ่านถนนสิบสามเนื้อท่านผู้ชมจะได้เห็นเกี่ยวกับการก่อสร้างเนทางรถไฟเล่าจีนตากาบานเขื่อนองประสชนวิวทิวทัศน์ธรรมศาสตร์อันแสนงามปากม่องหนึ่งหอยสิบแปดเบียงจันสามหอยเาหกปากม่อง อารถไฟมันถูกเครื่องก่อสร้สางคนพขาไม่เจ้าทัพุ่มฮขกก็จะได้เห็นเกี่ยวกับโครงการก่อสร้สางสินทางรถไฟผ่านทนนสิบสามเนื้อไปแต่ละจุดอันยานเมื่อไปหอดผู้คูดฮนะขกก็จะบนเห็นครัวแบบนี้มีแต่จะเป็นประเภทแบบของอุโมงจุดไดที่ว่าผ่าน ทางรถไฟเป็นจุดนำสิทางปีพเมื่อเสียงเงินเด็กหนึ่งสิทางรถไฟสถานีเสียงเงินอุโมงสถานีเสียงเงินถึงวิวทิวทัศ ทามแต่ท่นนี่นะ,จะออนอเจ้าันี้แมนเป็นตัวเมืองเมืองเสียงเงินเพราะว่าก่อนเขาจะไปทางแขว้เสียงขวงเลยเขาก็จะมีเส้นทางแหนกบนเมืองเสียงเงินมันจะมีแหนะระวัางออกไปทางถนนสิบสามเนื้อกับเส้นทางผู่เก่าลัก ตาผู้ชมตอนนี้เขาเก็อ,อยู่ที่จุดๆเขตเมืองเสียงเงินก่อนเขาจะออกไปเมือง,ง,งผู้คูณดูเทิงเทงสูงสูงนหนาจจแมนเป็นดีสอร์ท ชาติพทสวนมันนี่แหละวิวทิวทัศน์ธรรมศาสตร์บานเฮาประเทศเราเข้าโดยส่วนใหญ่ี่แม่นมีเตอเป็นผู้พาปลาดงถือว่าหลายส่วนทงเพียงก็มีแต่สามทงเพียงคือทงเพียงเพียงจันทร์สวรรค์เขตและทงเพียงจำปาสสักเท่านั้นชาติพส่วนตัวนี้เขาก็อยู่ทีแถวเขตบานกิวกระจำเอาก็มาเบิ่งสันผู้สันผาชีวิตการเป็นอยู่ของผู้คนแถวนี้เขาก็อยู่เรียบตามแค้ม นี่แหละแคมพูดี้นี่บังเอิญเขาเจ้าเด้นี่ เดินทางกันต่อเพื่อจะมุ่งหนาไปทางตัวเมืองผู้คู้นผ่านหลายบานได้เมืองจะคอยเอาผ่าบรรยากาศตามถนนทนทางสองขางทางอังผู้สมเห็นอยู่ทีแม้ว่าเพื่อนจึงสีนี้แมนอยู่แถวบอนเปิดผู้ด้เรนี่เขาจัยตัง้ง คนขับรถกับเมามาได้กันจอดมันขับรถกับเมาฮะงานประคักขวดหาโอ้งามแท่นน่ะต่อยคืนไงยันมีโอกาสแล้วได้หนี่เห็นได้ติดอยู่ได้หนี่เลยเอาแม่นไหมมันทึกเดี๋ยวจะเป็นเอาเดตตัวนี้งามงามนี่นะจะคอยเพื่อนปชเชียรไปเชียร์เอาเล่แหละยุ่งเขาให้นำกันฝากไว้แล้วปชเชียรไปเชียร อนนี้ก็รู้สึกขื่นใส่ทั้งผู่ชม 2> 2หน,นึนน่้อยห้ากิโลเมตรโคงร้ายสามโมงสามสิบแปนาทีพอดเสียงขวงแลกเก้าโมงแรงแบบที่งหอเอาเพื่อทานเพื่สมนะครับส้มในสิ่งที่แปใหม่บางวัางคงจะมากเนอ่อถ้ามากจกะเริ่มกดแซ่เริ่ม ตงรถจเนโขงว่าจนสิจูกันทีนะเจ้ากรรมการต่างวงกันหวดซ้น

นางตั้งโค้งโค้งทบสองกันอย่างนี้นะอ <Okay. S 1> ีสอ,อ่อนเนาะพงนางเบีย ไก่กิวบักนาวไก่กิวบักนาวมาบูเป็นบวานอย่างโอ้เขามีตาดบอนดินอยู่นี่คุณคุณเงินก็จะเต็มอย้วโอ้โอ้เน่โอ้คักแท้เลยน้ำมิงบ้านน้ำมิงอันนีบ้านน้ำมิงบ้านน้ำมิงเด้อเมื่อผู้คุณสัญญาณบลอดดีด้า พ่ออยู่นี่มีบริการของนำเป็นอะเรนี่เป็นแท้ยังไงเล็กๆ,ๆหน่อยเข้าเจ้าดิบอยูน่นี่พ่อแม่ผู้มีหนุผู้ใหญ่จะได้ข้าเจ้าล่อยไรชาวตะปะส้มเส้นทางจากลพบง<อ>ังไปาผู้คูณนี่เป็นลอยไปกว่ากิโลเมตรแล้วก็จากเมืองผู้คูนไปหาแขวงเสียงขวงหรือว่าตุวเมืองเสียงขวงนี่เป็นสองลอยไปกิโลเมตรรวมกันกระซามลอยไปก็ไกลเติบอยู่ได้สุวอว่าผู้คน มักเดือกใส่สินทางถ้าว่าจะไปเส้นควงก็จะควรจะไปสินทางตอนสิบสามไต่แล้วก็ออกไปทางเมืองบริการเพื่อพานไปทางทาโทมจุนไปหอดเสียงควงหมดแล้วในนกปุ๊บยูปุ๊บจเห็นอยู่ไลยนี่ครับนะแมงเม่งไหวอยู่สทย่ไมยอะไรคักอะรัึกแต่คอจะบูจมปานจ เพือนตัวมั่กี้ตัวเบิงนี่นะเี่กเ <c ười> มีนั่นนี่เด็กเมยนั่นท่าก็ต้องล้งนี่นี่นี่ที่มันง่อยอยูน่นะ มิตรภาพเล่าจีนโอ้อยู่นี้มีห้องเทียน ันหนึ่งห่ยหาสิบเมตรตรงนี้กหน่อยจะเจดิเส้นทองส้นธาอ์เตร์ราตบานผูดำาโรงเรียนปมศึกษาสุน陀บ้บานผูด เล็กหน่อยขอดินนะนิจญานเนาะมันไปขับรถนี่นะระวบงเลยเนือนะลเล็เกหน่อยายเตือนนเจียณเยขาบ้างครับบานิาณเขานะหุ่นป้าที่ถ้งพูน,นะ ก็จะอยู่อมดิ้งด้วยมันเป็นคู่เลย่ะมันบอกทางเลยเนาะมันก็เขามีนคิ ไไมันมีอนเหือนพักคิวกระจัมแสดงว่าปริมาณดนซากปีเราปริมาณน,น,นาบม,มเคลงลูกบาบเลยเนาะบาทคิวกระจัเมืองผู้พูดเคล้งลูกบางเอา้าวปยุกิวกระจัมทงข้าวส่งข้าวฮะเด้อ กูย่คิวกระจำเลยไปอยู่ต่างประเทศนี่บอมายูประเทศลาวี่นีเป็นบ้านเกิด ก็จําต่อไป,ะปน,นะ่กสิเม่พูดนะมามามาอ๋อทลองขล้ฟื้นคนะ่ะจะเข้าแปลมาเบมมาุกผูามา น้อยกเจ้าอยู่ได้หนะเปปยี่ยวงไบพุนสเบ้เ่องไปเรงมาเร้ยากไปอันอยู่ป่าดีกว่อเข้าป่าตานุ่มแตปโมจะเป็นวบ้หนึงน่งก็คำแล้วฝ่าไป ปัดอ,อยู่ข้างปอบปัดอยู่ข้างปอบ อตอนนี้เขาก็อยู่ทีเปิดผู้ยูบานแห่งหนึง่งมาเก็บพาบรรยากาศให้เป็น เมืองผู้คุ้นชาวไทยผู้ส้มตอนนี้เข้ากามาอยู่แถวเมืองผู้คุ้นแล้วก็เข้ากบามาเจอเส้นทางรถไฟทีว่มามาเจอเจออุโมงค์อยู่จุดแห่งนี้โอ้ทีว่าเป็นควที่สูงอีกจุดแหง่งหนึ่งเลยนี่ควรถไฟควรถไฟดาวจีนอยู่ทีเมืองผู้คุ้นเดอ้อโอ้ขักสุดนี่อุโมงค์ผ่านเขาบ้านีทีว่าจ่อผู้จากตัวนี้จาอผู้ไป พูดก็พูด้วยบางใหญ่เนาะเกงคัดเกงอีดีเนาะเราวัาจอตัวนี้ไปไปสอดเพื่อสอดใส่ตัวเมืองผู้คูนแต่ว่าตอนนี้ก็ยังพรทานอดตัวเมืองซื้อๆหอกกันนียังยุงย่ยุดเขตนอกมามาเห็นยุ่เขตนี่ละกันว่าเกล้าพาบรรยากาศใท่พระส้มในเบิงนี่สุดยอดเลยนีแมนยูทีเ,ม,เ,เม,มืองผููคูนเป็นตัวเมืองเมืองผูคูนแขวงดวงพระบาง เราท่าผู้สมมฮาก็จะมาโจ๊กคีไปเพียงตัวนี้ก่อนต่อไปเป็นฮาก็จะมุงนะ่งหนาไปทางแข้งเีิงขวงขอบใจสำหรับการทับส้มขอบใจได้หลายแล้วเจอกันอยู่ที่เสียงขวงสบายดี